ขอให้คำภาวนา จากจิตข้าดุจเครื่องหอม ข้ายกมือกราบ
เจ้าดุจถวายเครื่องบูชา ขอองค์เจ้าพระคุณโปรดการุณฟังคำข้า โปรดสดับรับภาวนา ที่ข้าทูล แด่พระองค์ ขอให้คำภาวนา จากจิตข้าดุจเครื่องหอม ข้ายกมือกราบจอม เจ้าดุจถวายเครื่องบูชา เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้เป็นวันภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับและตลอดเดือนพฤศจิกายนด้วยที่พระศาสนจักรสนับสนุนเราให้เราคิดถึงดวงวิญญาณของญาติพี่น้องผู้ล่วงลับบรรดาผู้มีพระคุณ บรรดาพระสงฆ์มิชชันนารีที่ได้ปลูกฝังความเชื่อของเราให้เราภาวนาเพื่อดวงวิญญาณเหล่านั้นและขอให้เราด้วยมีความตั้งใจในการที่จะดำเนินชีวิตเลือกพระองค์และโดยมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ร่วมกับดวงวิญญาณของญาติพี่น้องเหล่านั้นในพระอาณาจักรสวรรค์ ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปให้นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาสดับฟังคำวอนขอของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายภูมิใจที่ได้เชื่อว่าพระบุตรทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วโปรดให้มีความหวังอย่างมั่นคงว่าข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมกับสัตบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วจะกลับคืนชีพด้วยทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือโยบ โยบกล่าวว่าข้าพเจ้าอยากให้ถ้อยคำของข้าพเจ้าถูกบันทึกไว้ อยากให้จารึกไว้ในหนังสือ อยากให้ใช้ สิ่วเหล็กและตะกั่วสลักไว้บนหินให้คงอยู่ตลอดไป ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้ว่า พระผู้ปกป้องข้าพเจ้าทรงพระชนอยู่ ทรงลุกขึ้นยืนเป็นคนสุดท้ายบนฝุ่นดิน เมื่อหนังสือของข้าพเจ้าถูกทำลาย เมื่อหนังของข้าพเจ้าถูกทำลาย และไม่มีร่างกายอีกแล้ว ข้าพเจ้าก็จะเห็นพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเห็นพระองค์อยู่เคียงข้าง ในตาของข้าพเจ้าจะแลเห็นพระองค์ ไม่ใช่อย่างคนแปลกหน้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้า แม้ข้าพเจ้า อยู่กลางเงาความตาย ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว สิ่งร้ายทั้งสิ้น
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความสว่างและทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นป้อมปราการปกป้องชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะหวาดกลัวผู้ใดเล่า เชิญรับ
แม้ข้าพเจ้า อยู่กลางเงาความตาย ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว สิ่งร้ายทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขอเพียงสิ่งเดียวจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งเดียวนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหา คือการได้พำนักอยู่ในพระเคหาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวัน ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อชมความงามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และคอยเฝ้าอยู่ในพระวิหารของพระองค์ เชิญรับ
แม้ข้าพเจ้า อยู่กลางเงาความตาย ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว สิ่งร้ายทั้งสิ้น
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงฟังเสียงข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าร้องเรียกพระองค์โปรดทรงพระกรุณาตอบข้าพเจ้าด้วยเถิด ใจของข้าพเจ้าคิดคำนึงถึงพระวาจาที่ว่า จงแสวงหาใบหน้าของเราเถิด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้ากำลังแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์อยู่ ขอพระองค์อย่าทรงซ่อนพระพักตร์จากข้าพเจ้า เชิญรับ
แม้ข้าพเจ้าอยู่กลางเงาความตาย ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว สิ่งร้ายทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าจะได้เห็นความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าในแผ่นดินแห่งผู้เป็น จงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดจงเข้มแข็งจงทำใจกล้าจงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด เชิญรับ
แม้ข้าพเจ้าอยู่กลางเงาความตาย ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว สิ่งร้ายทั้งสิ้น
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมพี่น้องความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เราได้หลั่งความรักของพระเจ้าลงในดวงใจของเราขณะที่เรายังอ่อนแอพระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนเพื่อคนบาปตามเวลาที่กำหนด ยากที่จะหาคนที่ยอมตายเพื่อคนชอบธรรม บางครั้งอาจจะมีคนยอมตายแทนคนดีจริงๆได้ แต่พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่าทรงรักเรา เพราะพระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนเพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาปบัดนี้เมื่อเราได้รับความชอบธรรมโดยอาศัยพระโลหิตของพระองค์แล้ว เดชะพระองค์เราก็ยิ่งจะได้รับความรอดพ้นจากการถูกพระเจ้าลงโทษถ้าเรากลับคืนดีกับพระเจ้า เดชะการสิ้นพระชนของพระบุตรขณะที่เรายังเป็นศัตรูอยู่ ยิ่งกว่านั้นเมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดพ้นเดชะพระชนชีพของพระองค์ด้วย มิใช่เพียงเท่านั้นเรายังภูมิใจในพระเจ้า เดชะพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เดชะพระองค์บัดนี้พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลูยา
ทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดรและเขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลล
อัลเล ลู
ู
ยา
ยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารบุญยร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนที่ติดตามพระองค์ว่าทุกคนที่พระบิดาทรงมอบให้เราจะมาหาเราและผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ผลักไสไปเลยเพราะเราลงมาจากสวรรค์ไม่ใช่เพื่อทำตามใจของเราแต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามา พระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาก็คือเราจะไม่สูญเสียผู้ใดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เราแต่จะให้ผู้นั้นกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดรและเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
ในความเชื่อของเราที่พระศาสนาจักรสอนหลังจากความตายของเราแต่ละคนแล้วเรามีสามหนทางที่เรายังสามารถเลือกในในบนโลกนี้ก็คือการที่เราจะไปนรกก็คือผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ตลอดเวลาในชีวิตของเราปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเลือกอยู่ในหนทางของความชั่วร้ายหรือว่าเราไปสวรรค์ก็คือการดำเนินชีวิตศักดิ์สิทธิ์เยี่ยงบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ฉลองนักบุญสมโภชนักบุญทั้งหลายซึ่งน่าจะเป็นแบบอย่างจูงใจสำหรับเราซึ่งเราก็ทราบดีว่าบรรดานักบุญก็คงไม่ใช่คนที่มีฤทธิเดชเหนือมนุษย์ธรรมดาหรือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่ว่าหมายถึงคนที่พยายามที่จะสำนึกถึงความอ่อนแอของตนเองและมีความผิดพลาดอยู่เสมอแต่ว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโดยอาศัยแรงจูงใจและความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาดังนั้นเราอาจจะสามารถที่จะไปสวรรค์ได้ถ้าเราดำเนินชีวิตในแนวทางเดียวกันและประการที่สามหนทางที่สามก็คืออยู่ในแดนแห่งการชำระซึ่งเราก็ทราบดีว่านั่นหมายถึงว่า เราอาจจะยังไม่ได้ชดเชยสิ่งความผิดพลาดบกพร่องแน่นอนนะครับแม้ว่าพระเยซูเจ้าได้ทรงไถ่บาปเราแล้วแต่ว่าบางครั้งในการดำเนินชีวิตของเราเราก็อาจจะยังผิดพลาดบกพร่องดังนั้น ผู้ที่ยังไม่ได้ไปสวรรค์หรือว่าไม่ได้ไปนรกก็ต้องอยู่ในแดนของแห่งการชำระนี้เองดังนั้นวันนี้พระศาสนาจักรจึงเชิญชวนพวกเราภาวนาเพื่อพวกเขาเป็นพิเศษและก็เตือนตัวเราด้วยเหมือนกันว่าเราจะ ก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตอย่างดีโดยมีความหวังว่าสักวันหนึ่งพร้อมกับดวงวิญญาณของที่ได้รับการชำระแล้วจะได้ร่วมอยู่ในพระอาณาจักรสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบรรดาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันถวายสักการะบูชาอันแสดงพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระบุตรขอโปรดรับไว้เป็นบรรณาการบันดาลให้สัพพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้รับเกียรติรุ่งเรืองกับพระองค์ท่านด้วยเถิดพระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าพระองค์ท่านทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทั้งหลายจะได้รอดพ้นจากความตายพระองค์ท่านทรงสละชีวิตเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้มีชีวิตอยู่สำหรับพระองค์ตลอดไป ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐในความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปรียบเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระสังฆราชฟรานซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาคมพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุราศีนิโคลัสและบุราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสต์เจ้าทรงสอน ข้าแต่
พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ว่าพระอาณาจักรและอานุภาพ ของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกาศคริสตเจ้าคุ้มครองให้นำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายทำพิธีระลึกถึงพระธรรมล้ำลึกแห่งปัสกานี้อุทิศแด่บรรดาสัตบุรุษผู้ล่วงลับโปรดให้เขาเข้าสู่ที่ภาคสว่างไสวร่มเย็นเป็นสุขกับพระองค์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้าสี่หกเก้า พระบิดาเจ้า โปรดรับวิญญาณ สู่อ้อมพระหัตถ์อันทรงเมตตา ของพระองค์ ผู้ที่สิ้นใจ ในสิ้นและพระพร ช่างมีบุญยิ่งใหญ่ เหลือหลาย ร่างกายแม้สิ้นสลาย สุดท้ายจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระบิดาเจ้า โปรดรับวิญญาณสู่อ้อมพระหัตถ์อันทรงเมตตา